สวัสดีครับ นี้เราจะไปทริป กาญจนบุรีนะครับ
หน้าอย่างนี้
ครับดูเพื่อนๆตอนนี้แวะปั๊มคำลูก
ที่มันเป๊ปไรเดอร์นี่หว่า
เกซึโนวาเข้ามา ปลาเกียวเข้ามา
ปลาเกียวรัดมือตกปลา
ครูครูสอนพละเข้ามา
อะไร
เดี๋ยวคนนี้แวะส่งที่บางแค
ใจร้าย
เราไม่จากบางแค
นี่ใคร ใครเนี่ย มาทำอะไรกันครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ้าวตายมาใครอะมากับแฟนใหม่เหรอ
ไปไปไป
โอเคไปไปไป
ไปครับ
มาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนาน
ถ่ายเล็กเอฟเอหน่อยครับ
คราวนี้นึก
บ้านอยู่ที่ครับ แต่นี่ครับแพนันทนาครับ ครับเรือลากครับ ลากไปไหนไม่รู้
เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่
พร้อมแล้วใช่ไหม เป็นไงมั่ง
เช้าเรือดีว่ารัก
เย็นมากเลย
เรามีแม่บ้านประจำ ประจำที่นี่แล้ว
ถ้าเด็กชอบหลอกลุงนะลุงบอกจะทำยังไง เที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายเจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Wow! Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I wanna see where you are, show me. You know?
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน police ไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหม ไม่เกินนะสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไง คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด เมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด จะเข้าจะออกอะรู้สึกปลอดภัย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
Enjoy myself. I like it.
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรี
I like it.
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลายปีปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปียาว
อ๋ออ๋อ
อยู่ยาวยาว
สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เรากำลังขึ้นฝั่งนะครับ โดยเรือหางยาวของตาอีทนะครับ อีทแสงทอง แหมร้อนร้อนตีนมากเลย ร้อนตีน ครับตอนนี้พวกเรากำลังจะกลับนะครับ ไปดูความความรู้สึกของแต่ละคนนะครับสำหรับการไปเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ว่าสนุกสนานกัน แค่ไหน คนดีหรือคนบ้าน รอดชีวิตครับ ไปดูเอ่อ นะครับ ไปดูธรรมรัตน์ครับธรรมรัตน์วันนี้ได้กี่ตัวครับ ตกปลาไป
อ๋อวันนี้ได้ศูนย์ตัวครับโชคไม่เข้าข้าง
มันเป็นเพราะโชคมันเป็นเพราะฝีมือเราเนาะ
ใช่ครับ
เราดีอยู่แล้ว เราอย่าไปโทษใคร
ใช่
นะครับ ไปดูชายหนุ่มร่างโตนะครับขวัญใจปาเก The King King Cobra เอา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  รองเท้าไอ้บิ๊กดีกว่าโยนเลย
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
ของผม
เฮอร์คิวลิสชัดๆ
เผื่อไปกินบนรถไง
แน่แน่แน่
กองโฟมสีเหลืองอ่ะไม่ใช่ของเรามั้ง ของเราป่ะ